สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนทั้งสิ้นห้ารายนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ทรงตัวตลอดนะครับยังอยู่ในระดับต่ำนะครับโดยสถานการณ์ด้านสาธารณสุขนะครับจะขอเรียนเชิญท่านดอกเตอร์ทรงยศคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อได้นำเรียนรายละเอียดให้กับพี่น้องได้รับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ สำหรับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งห้ารายนะครับเป็นผู้ที่นำเข้ามาทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนี้เราพบหกรายด้วยกันนะครับวันนี้ลดลงมาหนึ่งคนนะครับเหลือห้ารายแต่ก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็คือนำเข้ามาทั้งหมดทั้งห้ารายนะครับรวมผู้ติดเชื้อสะสมของจังหวัดเชียงใหม่นะครับในวันนี้อยู่ที่ สี่พัน หนึ่งร้อยแปดสิบ รายนะครับรักษาหายแล้ว สี่พันหนึ่งร้อย รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับห้าสิบสี่รายแล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ยี่สิบหกรายเท่าเดิมผู้ที่รักษาตัวทั้งห้าสิบสี่รายนะครับแยกเป็นกลุ่มสีเขียว สามสิบสองรายนะครับสีเหลืองสิบ เจ็ดรายแล้วก็สีส้มสี่รายสีแดงหนึ่งรายนะครับและแต่ถ้าแยกตามโรงพยาบาลที่รักษาอยู่นะครับก็แยกเป็นโรงพยาบาลรัฐสี่สิบสามรายโรงพยาบาลเอกชนสิบเอ็ดรายครับโดยการตรวจหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงและก็ผู้สัมผัสเมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบแปดรายพบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายนะขออภัยนะครับพบผู้ติดเชื้อสี่รายคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับส่วนอีกหนึ่งรายนั้นเป็นผู้ที่ตรวจมาจากต่างจังหวัดแล้วนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่าในระยะหลังนี้เราพบผู้ ติดเชื้อที่มีปัจจัยเสี่ยงก็คือการสัมผัสจากจังหวัดที่เสี่ยงนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ เห็นเส้นสีน้ำเงินนะครับก็จะพบทุกวันเลยนะครับส่วนการตรวจคัดกรองนะครับกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับขออภัยนะครับกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่เสี่ยงต่างๆเราตรวจไปแล้วนะครับในแคมป์แรงงานต่างด้าวนะครับจำนวนหกอำเภอด้วยกันนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดรายนะครับก็เป็นผลลบทั้งหมดส่วนคลัสเตอร์ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ยี่สิบสามคลัสเตอร์นะครับก็ปลอดภัยแล้วยี่สิบเอ็ดคลัสเตอร์ยังคงเหลือคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวังอยู่อีกเพียงสองคลัสเตอร์เองนะครับแต่ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นเวลาหลายวันแล้วนะครับทีนี้รายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งห้ารายนะครับ ก็ประกอบไปด้วย รายแรกนะครับ รหัส ซี เอ็ม สี่สองห้าเก้า นะครับ ก็เป็นผู้ติดเชื้อเพศหญิงนะครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปี อาชีพแม่บ้านนะครับ ก็อยู่บ้านสองคนกับแม่กับลูกนะครับ ลูกสาวอายุหนึ่ง หนึ่งขวบสองกับหนึ่งขวบครึ่งนะครับ ก็รายนี้นะครับมีการสัมผัสเชื้อกับผู้ที่ ป่วยนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานีมาก่อน ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่กับ สามีนะครับ แล้วก็พักกักตัวอยู่ที่บ้านแถวตำบลป่าแดดนะครับ โดยวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนี่ยได้ออกไป จับจ่ายซื้อของที่ห้างแมคโครสาขาหางดงนะครับ เพื่อที่จะซื้อของมาไว้ใช้ขณะที่กักตัวนะครับ หลังจากนั้น ยี่สิบหก มิถุนายนสามีก็เดินทางกลับบ้านนะครับ ที่ปทุมธานีนะครับ ก็อยู่ที่บ้านที่ป่าแดดกับบุตรสาวสองคนนะครับ หลังจากที่กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มมีอาการนะครับ มีอาการไอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ วันที่ สามสิบ มิถุนายนอาการไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทราบด้วยว่าเพื่อนที่มาเยี่ยมที่บ้านนั้นป่วยเป็นโควิดนะครับ ก็จึงเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็ผลออกมาว่าเป็นบวกนะครับ ขณะนี้ก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแล้วนะครับ ในส่วนของผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็จะมีเพียงลูกสาวคนเดียวนะครับ ซึ่งขณะนี้ผลเป็นลบอยู่นะครับ แต่ว่าก็เริ่มมีอาการแล้วนะครับ ก็จะต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำไม่มีนะครับ เนื่องจากว่า เคร่งครัดในเรื่องของการกักตัวนะครับ รายต่อไปครับ เป็นรหัส ซี เอ็ม สี่สองหกศูนย์ กับ สี่ ถึง สี่สอง หกสอง นะครับ ซึ่งทั้งสามคนนะครับ ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอฝางนะครับ ก็เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการทั้งสามรายนะครับ โดยไทม์ไลน์ของทั้งสามท่านนะครับ ก็คือเดินทางในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ได้พักอยู่ที่บ้านเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ได้สัมผัสกับ ผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับ ที่ป่วยเป็นโควิดนะครับ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ คุณตาที่เป็นรหัส ซี เอ็ม สี่สองหกศูนย์ เนี่ยได้เข้าไปตรวจหาเชื้อไวรัสที่โรงพยาบาลในกรุงเทพนะครับ ผลเป็นลบนะครับ แต่ก็ได้กักตัวอยู่ที่บ้าน วันที่ ยี่สิบเก้า ก็ได้เดินทางกลับมาจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปกักตัวที่อำเภอฝางนะครับ แต่เนื่องจากว่า มีการสแกน ซี เอ็ม ชนะ หรือว่าทางส่วนของพี่น้องอสมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ เห็นว่าเป็นบุคคลที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงนะครับ ก็จึงเข้าไปตรวจคัดกรอง แล้วก็เก็บตัวอย่างส่งตรวจนะครับ ก็ปรากฏว่าวันที่หนึ่งผลออกมาว่ามีผลเป็นบวกนะครับ อันนี้ก็เป็น หน้าที่นะครับที่ทีมโควิดหมู่บ้านนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับที่ออกไปติดตามได้นะครับก็ทำให้เราตรวจพบหาเชื้อก่อนที่ไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดก็จะน้อยลงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามจากการค้นหาผู้สัมผัสก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ห้ารายนะครับก็เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับก็ผลบวกไปแล้วสามคนนะครับก็อีกสองคนนั้นผลลบนะครับส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับในอำเภอฝางนะครับแต่ก็ ให้สังเกตอาการก่อนนะครับแล้วก็รอตรวจนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายนี้นะครับสำหรับรายสุดท้ายนะครับ ซี เอ็ม สี่สองหกสาม นะครับก็เป็นผู้ที่นำเข้ามาเช่นเดียวกันรายนี้นะครับอายุ สามสิบห้า ปีมีอาชีพในค้าขายนะครับที่ตลาดท่าเกษตรกรุงเทพนะครับเริ่มมีอาการไข้ไอปวดเมื่อยเนื้อตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับในรายนี้ผลตรวจที่กรุงเทพแล้วนะครับพอทราบผลเดินทางกลับเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องประชาชนช่วยดูแลด้วยนะครับโดยไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายนี้นะครับ วันที่ในเดือนมิถุนายนนะครับพักอาศัยอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ย่านบางแคนะครับซึ่งมีการระบาดในชุมชนแห่งนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านติดเชื้อกันหลายคนนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า เริ่มมีอาการไข้ไอปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นะครับก็ยังไปขายของอยู่ที่ตลาดท่าเกษตรอยู่นะครับอาศัยรับประทานยาเองนะครับส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับอาอาการไม่ดีขึ้นก็จึงไปตรวจหาเชื้อนะครับที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับเสร็จแล้วผลบวกนะครับทางผู้ติดเชื้อให้การว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าให้กักตัวอยู่ที่บ้านก่อน รอที่จะ เรียกเข้าไปรับรับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนะครับแต่ผู้ติดเชื้อรวมทั้งคนในครอบครัวที่เป็น พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็หลานนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้รอตรงนั้นนะครับก็เดินทางออกมาจากกรุงเทพด้วยรถยนต์ส่วนตัวก่อนนะครับก็มาถึงยังเชียงใหม่เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งนะครับก็ให้เข้าไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับส่วนผู้ที่เดินทางร่วมกันซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยจำนวนสามท่านนะครับขณะนี้ก็ได้รับการตรวจหาเชื้อแล้วนะครับแล้วก็เข้าไปกักตัวที่อำเภอแม่อายซึ่งเป็นภูมิลำเนาของทั้งสามท่านครับในกลุ่มนี้ก็จะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่เพียงสามรายก็คือที่เดินทางมาด้วยกันนะครับอันนี้รอผลตรวจอยู่นะครับส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำไม่มีนะครับเนื่องจากว่า เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ก็ที่ด่านที่สารภีก็มีการตรวจนะครับแล้วก็ให้ทางรถตำรวจนะครับนำส่งที่โรงพยาบาลนครพิงค์ทันทีครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมด ห้ารายของผู้ติดเชื้อในวันนี้นะครับสำหรับการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ตามที่เรียนไปทุกครั้งนะครับว่าการที่เชียงใหม่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในการป้องป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้มากถึงร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละเจ็ดสิบนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านคนซึ่งหมายถึงประชากรทุกคนนะครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุมากที่สุดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องเอานำมาคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบนะครับก็ ตกอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนรายนะครับแต่ว่าผู้ที่สามารถจะฉีดวัคซีนได้ก็คือผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นในจำนวนที่จะต้องฉีดของสำหรับผู้ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็คือ หนึ่งจุดสอง ล้านคนที่จะต้องเข้ารับการฉีดเพื่อท่านเหล่านั้นจะเป็นกำแพงในการป้องกันโรคนะครับให้กับคนเชียงใหม่ทุกคนซึ่งก็รวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่ไม่สามารถฉีดวัคซีนที่เรามีให้บริการในขณะนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกคนนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยที่สามารถฉีดวัคซีนได้ก็คืออายุ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องร่วมใจกันฉีดวัคซีนนะครับให้เยอะๆนะครับขณะนี้เราฉีดไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนนะครับก็ยังจำนวนน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของวัคซีนนะครับในช่วงนี้อาจจะ ขาดไปบ้างนะครับแต่ว่าวัคซีนจะมีเข้ามาอีกนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับฉีดกับทุกท่านแน่นอนนะครับภายใน สองถึงสาม เดือนนี้เพราะนั้นอดใจรออีกนิดนึงนะครับรีบจองคิวเข้ามาผ่านเว็บเบสกำแพงเวียงนะครับแล้วก็เราก็จะดำเนินการทยอยเรียกเรียกท่านเข้ามาฉีดนะครับตามลำดับของคิวที่ได้รับไปนะครับในเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่ ต้องการวัคซีนพาสปอร์ตนะครับหรือว่าสมุดรับรองการฉีดวัคซีนในกรณีที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับก็จะต้องขอความกรุณาผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศจริงๆนะครับอย่างเช่นผู้ที่จะต้องเดินทางไปทำธุรกิจหรือว่าต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับ ไม่อนุญาตให้กับผู้ที่ที่ยังไม่มีความจำเป็นจะไปหรือว่ายังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะไปเมื่อไหร่เข้ามาขอนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่จะจำเป็นต้องใช้วัคซีนพาสปอร์ตนะครับท่านต้องเตรียมเอกสารนะครับก็ประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนทั้งตัวจริงและก็สำเนานะครับหนังสือเดินทางทั้งตัวจริงและสำเนานะครับแล้วก็เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนที่ได้รับจากโรงพยาบาลที่ที่เป็นหน่วยฉีดนะครับท่านต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มก่อนถึงจะมาขอวัคซีนพาสปอร์ตได้นะครับแล้วก็มีเอกสารที่แสดงให้เห็นว่าท่านจะไปต่างประเทศจริงนะครับแล้วก็รวมทั้งค่าธรรมเนียมห้าสิบบาทนะครับก็มายื่นขอรับวัคซีนพาสปอร์ตนะครับจะใช้เวลาดำเนินการประมาณห้าวันทำการนะครับท่านจะไปพรุ่งนี้แล้วมาขอวันนี้นี่จะไม่ได้รับนะครับเนื่องจากว่ามันจะมีขั้นตอนในการดำเนินการนะครับก็ใช้ขอทางเจ้าหน้าที่ของเราใช้เวลาห้าวันดำเนินการนะครับก็ขอได้ที่งานควบคุมโรคนะครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่สำนักงานควบคุมและป้องกันโรคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับหรือว่าโรงพยาบาลประจำอำเภอทุกแห่งถ้าท่านอยู่ในอำเภอต่างๆไม่ต้องเข้ามาในเมืองนะครับท่านไปยื่นขอรับที่ โรงพยาบาลประจำอำเภอของท่านได้เลยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้นครับอันนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ครับขอเชิญทางท่านปลัดจังหวัดต่อครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับผมก็ขออนุญาตนำเรียนเน้นย้ำนะครับเรื่องของ เอ่อการกระชับนะครับตามมาตรการห้ามบริโภคสุราแอลกอฮอล์นะครับตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ หกสิบเก้าทับหกสี่ นะครับโดยเรากำหนดนะครับ ร้านค้านะครับที่จำหน่ายเครื่องดื่ม นะครับที่อนุญาตให้จำหน่าย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากกรมสรรพสามิตนะครับสามารถที่จะบริโภค เครื่องดื่มในร้านนะครับและเว้นต่อเนื่องได้ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับแล้วก็ให้ปิดร้านเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น.นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีผู้ประกอบการบางแห่งนะครับสถานประกอบการบางแห่งนะครับยังมีการฝ่าฝืนอยู่นะครับดังนั้นฝ่ายปกครองและทางตำรวจเนี่ยจึงได้ดำเนินการจับกลุ่มนะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับ เราได้มีการจับกลุ่มนะครับร้านที่ฝ่าฝืนสองแห่งครับแห่งที่หนึ่งนะครับชื่อร้านบ่อตกกุ้งเฮฮาหนึ่งหกแปดครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ทับสี่ หมู่สาม ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.สันกำแพงครับได้ผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับก็มีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเนื่องจากว่าฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับแล้วก็ไม่อำนวยความสะดวกแก่เจ้าพนักงานนะครับวันนี้ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับโดยกรณีนี้นะครับก็จะมีการสั่งฟ้องในวันพรุ่งนี้ครับ แห่งที่สองนะครับคือร้านควันจุ๋งจุ้งนะครับตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับแปด หมู่ที่ห้า นะครับ ตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับอยู่ในเขตรับผิดชอบของสภ.แม่ปิงนะครับได้ผู้ต้องหาหนึ่งรายนะครับพนักงานสอบสวนจึงได้ดำเนินงานดำเนินการเปรียบเทียบปรับนะครับ หกพัน บาทนะครับก็เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อพศ สองห้าห้าแปด ครับผมก็ดังนั้นในเรื่องนี้ก็ยังเป็นมาตรการนะครับที่ทางจังหวัดเน้นย้ำอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์นะครับทางผู้ประกอบการนะครับและพี่น้อง ที่ ชอบดื่มแอลกอฮอล์นะครับให้ปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าเรากำหนดเวลาไว้นะครับในการที่ท่านจะบริโภคที่ร้านนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องส่วนอื่นนะครับที่ สามารถที่จะแจ้งเบาะแสนะครับกรณีพบการกระทำผิดพบการฝ่าฝืนตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อดังกล่าวนะครับก็ขอแจ้งได้ที่เว็บเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับหรือแจ้งทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับหรือที่ฝ่ายปกครองและตำรวจในพื้นที่ครับผม ต่อบัดนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับพบกันอีกครั้งในวันจันทร์ครับสวัสดีครับ